สวัสดีครับวันนี้เป็นจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่น map Slap Tower 2
Slap Tower 2จ้ามาถึงก็โดนตบเลย
เขาบอกอีอี
เป็น obby นะจ๊ะ obby ที่มีมือแกล้งคนได
หนูอยากเล่นในห้องลับมากก้ว่า
อะ
เฮ้ยแต่งกี
แบทไปห้องลับเหรอ
ใช่ห้องลับมันมีให้เล่นเฮ้ยตก
เขาไปห้องลับกันหมดเลย
ก็ห้องลับมันจะมีของรางวัลคือบอลตอน
ยากมาก
หนูตบเมื่อกี้มีคนตบหนูแล้วหนูก็ตบเขาคืน
มีไปธรรมดาดีกว่า
เฮ้ยใครจะตบหนูเนี่ย
ทำดีๆครับ
เขามาแกล้งหนูหนูอุตส่าห์ไปไกลแล้วเนี่ย
อุ้ย
เอาเมียไปเล่นปกติสิเราจะไปเล่นห้องลับทำไมล่ะ
อ่ะแบทไปปกติแล้วเหรอครับ
หนูจะไปเล่นห้องลับเหมือนเดิมแค่
พูดเพราะๆด้วยครับ
เฮ้ ยมันมีคนแกล้งหนูอีกเลย
มาปกติกันดีกว่าลูก
แต่ปกติหนูมีที่ห้องลับที่สามารถขึ้นไปเร็วกว่านั้นนะ ทำไมไม่ไปห้องลับที่มันเร็วกว่า
ตรงไหนแล้วมีไม่เคยเล่น
ตรง มันมีบันไดตรงนี้เนี่ยมามีหนูแซงมามีแล้วเนี่ยดูสิ
เอ้า มาโผล่ลงมามีได้ไงเนี่ย
ก็หนูเขาเอาตกเลย หนูเข้าห้องหนูไปห้องลับอะมามี
โอ้ย
ไม่บอกให้หนูเล่นให้ด่านนั้นน่ะ
เอามา
ด่านไหนเล่น
ด่านนั้นมีเล่นไม่ผ่านนะกันที
ก็มามีมาเล่นให้บอกให้ไม่บอกให้หนูทำให้อะ
ครับ
นี่ไปเล่นห้องลับดีกว่า
ครับ
อยากเล่นห้องลับจังเลย
อะไรใครพิมพ์ไปมา
เฮ้ยห้องลับมันได้มือสีอันนั้นอีกเลย
แบทอัดคลิปไหม อัดอยู่ค่ะ
หนูไม่อยากได้มืออันนั้นนะ Let's go เวลาบูตากากาสุบัส มามีวนด่านไหนอะ
แบทขึ้นมา เล่นให้หน่อย
มา let's go Let's go เวลาบูตากาคายูมาโซ
โอเคขอบคุณมากแบทตามนี้มาเลย
รอหนูด้วยรอหนูหนูด้วย
รออยู่รออยู่
รอหนูด้วยรอหนูด้วยรอหนูด้วย นี่มามีไปเลย
ใช่ไหมตรงนี้ไหม
ตรงนี้เลย
ไปถูกทางไหมเนี่ยเมีย
ถูกแล้ว
ไฟสีฟ้าโดนได้ไหม
โดนได้แต่ว่ามันลดเลือดแค่นิดเดียวไปทางนี้มามี อะไรเนี่ย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนอันไหนบันไดเรา
อะไรอะชื่อช่องผมอยู่ใน YouTube Z.4 A I N นะ โตมาโตมา
โอ้ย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 เอ้
มันเป็นจุดดราม่านะหมามี
ยเกือบ
เฮ้ยมันจะมีคนแก้หนูตกเลยหนูจุดดราม่าตบคนตบเบคอนคนนี้ตบเบคอนคนนี้ตบอ้าวเผื่อไปตบ FC เอา ตบคนนี้ตบคนนี้ตบ
จะต
พี่ออกแกเขาเจอมา
บเขาจะตบเขาตายเอง
โอ้โห
ดีค่ะพี่ออร์แกน
Let's go เดบิกา
แบทกำลังอัดคลิปอยู่ค่ะ นัด แบทแมนทำดีๆครับ
โกรธอยากให้มีคนมาแกล้งจริงๆหนูตกเอง
อ่ะ 13 0 Y พี่พอสปะ
ใช่ พี่พอสไง เฮ้ย มีคนติดตามจ้องตูดแกล้งหนู ต้องหลบหนีกันละ
ไปด่านไหนละ
ด่านสีฟ้าแล้วมันจะมี
พี่นี่ก็ตามอ่ะ
เฮ้ยตก
พี่อะไรนะตัวคิวอ่ะไอตัวซีอ่ะ
สีอ๋อครูคิดเหรอ
คุณคิดน้องแบ็คกำลังอัดคลิปอยู่ค่ะทุกคน
อ๋อ อันนี้ก็เป็นหนูลืมแล้ว แต่เขาก็ชอบเล่นกับหนูนะจำได้อยู่ อ๋อจำได้ละที่เขาให้ผลไม้มะพร้าวให้หนูอ่ะ ที่เขาให้มะพร้าวให้หนูตอนนั้นอ่ะ
อ๋อหลุดหลุด
ที่เขาให้มะพร้าวหนูอ่ะ
ใช่ครับ
ที่ว่าเอาไปลงคลิปวันที่หนูบอกไปหนูไปช้อปปิ้งกันนั้น
อืม
คนนั้นแหละ ไม่นะหนูอยู่จุดดราม่า G30 Let's go เย้ผ่านจุดดราม่าหนูจะแกล้งคนเลย แกล้ง เฮ้ย ใครจะตบ นี่ไงมันก็เฮ้ยแต่งจิว
Thank you คุณเบบี้นะ
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันจุดดราม่าตอนหนูถึงสุดแล้วมันชอบมีคนมาตบหนูแล้วหนูก็ตกเลยเนี่ย ดูสิเมื่อกี้มีคนมาตบหนูตก
โอ้ ยมียังไม่ไปถึงไหนเลยแบทไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงจุดสีฟ้า เอ้าหนูตกมาล่างสุดเลยเนี่ย หมอมีไม่มาที่รับอ่ะ เนี่ยที่รับก็มี เอาตกเลย เนี่ยที่รับหมอมีไม่มาที่รับอ่ะมันไวกว่านั้นนะเนี่ยหมอมี
น้อยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะค่ะ
เนี่ยหมอมีก็ทรมานรอตรงนั้นไปก่อนนะคะ
พี่อยู่กับพี่พอสละ
อ้าว
พี่พอสตบหมี
พี่พอดก็คงน่าจะไม่รู้
พี่พอสตบหมามีทำไม
เอาหมามีไม่มาที่รับเพื่อหนีพี่พอดอ่ะ ห้องรับอันนั้นที่หนูพาหมามีไปก็ไปหลบได้ จุดดราม่ามาละ จุดดราม่า
อุ๊ยโห หมีไปตรงนั้นมีแต่คนตบหมี
Let's go เฮ้ย แล้วมันเป็นจุดดราม่าเฮ้ย
ถึงจุดดราม่าแล้วเหรอ
หนูจะ wall hop แล้วมัน เกมมันกระโดดไม่ติดเนี่ย wall hop ไม่ได้เลย มามีตามหนูมา หนูเจอที่ลับ
อ่ะบอกมีซิอยู่ตรงไหนแป๊บนึง
ล่างสุดเลย ล่างสุดมาล่างสุดกัน
ล่าง ลงไปไหม
ลงไปอีก ลงให้ถึงพื้นนี้ไปเลย
โอเค
ตามหนู เฮ้ย ใครมันจะตบแกล้งหนูได้
นี่ไง พี่พอสเนี่ยพี่พอส สรุปไม่ต้องเล่นอะไรแล้วตบกันอยู่ตรงนี้
โอ้
ไม่ต้องไปไหนแล้ว ไม่ต้องไปไหนแล้วไม่ต้องไปไหนแล้ว
ผมพี่ตึง มามีมา ไปแล้วมามีแต่บันไดตรงนี้อะ
นะ
เร็วๆปีนตรงนี้มา
ปีน
มันเป็นบันได
ล่องหนเหรอ
บันไดที่ไม่มีใครรู้
ไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม
มีแค่หนูคนเดียวบนโลกรู้ล้อเล่น
แค่ไหนอีกไปไหนอีก
หนูคือคนสุดท้ายบนโลกที่รู้แล้ว
อ้าวไม่ตกอีกแล้วอะ
มามีสุดท้ายเยอะกว่าหนูอีก ตกตรงนั้นได้ไง
ตกที่เดิมเลย
ตกทำไมล่ะไม่
ไปไกลแล้วเหรอ
ไปสีฟ้าแล้วเนี่ย หนูชอบตายด่านสีฟ้าตลอดเลยเพราะว่าหนูกระโดดสั้นน่ะ
โอ้ต้องด่านแบบนี้มีไม่ได้อะ
จุดดราม่าหนูผ่านได้แล้วเย้
วิได้อะได้
ผ่านจุดดราม่าแล้วนะมามีครับหนูอยากคอยแกล้งมามีอ่ะ
โอ้ยตาย มีไปเถอะไม่ต้องคอยหรอก
หนูจะคอยแกล้งมันหนูจะคอยแกล้งมามีตรงจุดดราม่า
มันไม่ไปไหนเลยเนี่ย
นี่หนูเจอ PFC G30 แล้วจริงๆเขาชื่อ G30 เนาะแต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว เมื่อกี้พี่เขาตกอะแล้วเขาเคยให้ผลไม้ที่ดีที่สุดใน บุกสวนให้หนู จริงๆบุกสวนก็เล่นเก่งนะ
แบทเล่นตรงสีฟ้าหน่อย
โอ้ยไม่เฮ้ยพี่มีคนจะแก้ไหม
เออแบทไปเลยไม่ต้องรอมีละ ไม่ไปไหนสักที
เฮ้ยกระตุก อยากเห็นข้างบนสุดป่ะแบบนี้ หนูอยากเห็นข้างบนสุดแล้วอะ
มีดูแบทเล่นดีกว่า โอ้ยแบทมาไกลนะเนี่ยปกติไม่เคยถึงขนาดนี้เลย ว้าว เดี๋ยวพอปิดคลิปแล้วแบทก็โดดลงมา
โอเคจะไปให้ถึงข้างบนสุดเลย
ถึงเหรอ
ถึงดูข้างบนดู ถึงว่า
โอ้ยมีคนถึงด้วยอ่ะไปดิไปต่อ
มีคนถึงด้วยเราก็ต้องถึงได้สิ
มียืนให้เขาตบอยู่ข้างล่าง
นี่ไง PG30 ตกไปแล้ว
ตบปะนี่พี่เคนเล่นนะ
จะออกเหรอ
ไม่มีลุ้นนะแบท
เดี๋ยวให้มันมีเป็น NPC ให้คนอื่นตบเล่นนะ เฮ้ย
เฮ้ย โอเคโหลยาแบทแมนยา สำหรับคลิปนี้ตกลงมาไปไม่ถึงจุดที่กำหนดไว้นะกะจะไปให้ถึงจนข้างบนแต่ไม่ได้
เล่นต่อ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนแม่ลูกขอตัวลาไปก่อนถ้าอยากให้เราสองคนเล่นแบบอะไรอย่าเพิ่งที่ลูก
อย่าเพิ่ง เดี๋ยวหนูจะให้ทุกคนดูของเล่นมายากลชิ้นใหม่ของ
ถ้าอยากให้เราสองคนแม่ลูก แบทแมนนั่งลงครับ
นี่มีนกด้วย
อยากให้เราสองคนแม่ลูกเล่นแบบอะไรคอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ วันนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย
อย่าเพิ่งให้ทุกคนดูนกอินทรีหนูก่อนนก
ไปละ
เฮ้ยนกหล่น